วันนี้มาดูวิธีการเติมหมึกหรือเตรียมเครื่อง Epson รุ่น L สามสองหนึ่งศูนย์ L สามสองห้าศูนย์ ก็ใช้วิธีนี้ได้นะคะ เติมหมึกรุ่นนี้ง่ายมากเลย เพราะว่าตรงขวดหมึกเป็นแบบสุญญากาศ เสียบปุ๊บก็ดูดเข้าไปได้เลย ดึงออกมาก็ไม่หกนะคะ ใส่ให้ครบทุกสี มีทั้งหมดสี่สี จากนั้นกดปุ่มนี้นะคะ ประมาณสี่วินาที เพื่อให้ตัวเครื่องดูดหมึกที่เราเติมตะกี้เข้าหัวพิมพ์ หลังจากเติมเสร็จเครื่องจะไม่ print test ออกมาให้เราให้เรากด
นั้นก็กด จากนั้นก็กด Print Test ค่ะ
สองปุ่มนี้พร้อมกันนะคะ ประมาณ สี่ถึงห้า วินาทีค่ะ เคล็ดลับก็คือ ก่อนจะ print test ออกมาให้ปิดเครื่องก่อน แล้วกดปุ่มสองปุ่มตะกี้พร้อมกัน สี่ถึงห้า วินาที แล้วรอสักพักน้องจะ print test ออกมาค่ะ ถ้าเราไม่ทำแบบนี้ เราเกิดเปิดตัวเครื่องแล้วก็กดเนี่ยมันน้องจะไม่ออก เรียบร้อยค่ะ ออกครบทุกสีเลย